เฮ้ยแต่วันนี้พี่อิ่มแล้วอะพี่นี่หิวข้าวเหรอ
หิว เรายังไม่ได้กินอันนี้เลยนะ เรามีไปกินมาเยอะมากนะ
ใช่
แต่อันเนี้ยเรายังไม่เคยกิน
อันนี้คืออะไร
แล้วก็ แล้วก็ไม่รู้ว่ารสชาติจะเป็นยังไงด้วยนะ
อืม
แต่แบบขับผ่านแล้วแบบ เห็นพอดีแล้วแบบนึกขึ้นได้อะว่า ว้าวว้าวว้าวอะไรวะเนี่ยสวัสดีครับทุกคน
อันนี้เราอยู่ตรงเส้นถนนประชาราษฎร์
ไปอยู่หน้าไชยสงวน
ไม่ใช่ใช่เหรอ
พอดี ใช่นี่ไงชัยสงวน
ไทยวัสดุ
เออนั่นแหละ ขับผ่านมาแล้วแบบเราตั้งแต่เราไปรีวิวมาเรายังไม่เคยกิน
เออ นี่ไงผัดไทยหอยทอด
ผัดไทยหอยทอด
เป็นนั่งจาก
ครับ
เมนูหน้าร้านครับ
อืม
ไทยกุ้งสดผัดไทยทะเล หอยทอดทะเล ออส่วนขนมผักกาดจ้า
นี่ผัดไทยหอยทอด หน้าไชยสงวน เออไทยสงวนจริงด้วย
ใช่ใช่นี่ไงไชยสงวน
เออนี่
ถูกต้องโอ้ยดูเส้น
โอ้เด็ดดีด้วยเอาอะไรล่ะครับ ก็
เอาผัดไทย
จ้ะผัดไทยธรรมดาหรือทะเลหรือ
เอาผัดไทยทะเลครับ
ได้จ้ะ
ดูวิธีการทำดิ
ควันควันอันนี้ผัดไทยกุ้ง
โอ้นี่กุ้ง
วันนี้ไม่ไหวนะจานเดียวพอนะ
ผมกินคนเดียวก็ได้
โอ้ยดูท้าดิ
ลงไม่ได้ทั้งตัวเลยนะ <laughs> มาแล้ว
นี่ของตี้พอดีแล้วมั้งผัดไทยทะเล
ใช่จ้ะ
คลิปนี้เรายังไม่ตัดเลยนะเราแบบเรียวๆเลยนะ
เดี๋ยวทานเลย
เอามาถึงสั่งปุ๊บทำเลยอ่ะ
น้องต้องเป็นอะไรบ้างจ้ะ
อ้าว จังหวะพอดีไง
ใช่ สั่งปุ๊บทำปั๊บสั่งปั๊บทำปุ๊บทำปุ๊บปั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 ๊บปุ๊บปุ๊บ
ปั๊บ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 อะไรอ่ะ
ไม่ใช่แล้ว
ผมว่าแบบนี้ไม่ต้องปรุง
เออทำไมดูพี่เขาทำง่ายเหรอวะดูดิ
เอ้า
เป็นมืออาชีพมาก
เขาทำมาสามสิบสี่สิบปีแล้ว
ว่าอายุเขายังไม่ถึงนะ ดูจากหน้าแล้ว
จ้าหอยทอดทะเลมาใหม่สองค่ะ
ร้านเปิดกี่โมงปิดกี่โมงครับ
เปิดสี่โมงถึงสามทุ่มครึ่งค่ะ
เปิดสี่โมงนะครับหยุดวันมีเปิดทุกวันไหมครับ
หยุดทุกวันอาทิตย์ค่ะ
ดูวันอาทิตย์
เป็นวันอาทิตย์
ใช่
สี่โมงถึงสามทุ่มครึ่งอยู่หน้าไชยสงวน ตรงเส้นถนนติวานนท์
อืม
ไปได้แล้วของเราอะ
ประชาราษฎร์
แต่หอยทอดก็น่ากินนะ แต่ไม่ไหวแล้วอิ่ม
เฮ้ย เดี๋ยวผมเช็คก่อน
ไป
หอยทอดทะเลสองจานใช่ไหมแม่
อันนี้ของผมใช่ไหมครับ ครับพี่ โอ้ บนเริ่มเลยอะโคตรเยอะเลยอะดูดิ มันธรรมดา โคตรเยอะเลยอะนี่เราสั่งพิเศษไปเนี่ย
ไม่
สั่งธรรมดานะ
ใช่ เพราะว่า
โอ้โห
พี่อิ่มแล้ววันเนี้ย
ผมก็
ไชยสงวนคือ อ๋อ ที่ขายวัสดุ
ใช่ ดูกันสิครับ แหม สั่งธรรมดาอย่างกับพิเศษ แล้วถ้าพิเศษมันจะขนาดไหนวะเนี่ย
ไปลุย
โอ้โหนี่คือพี่เขาปรุงมาแล้วนะครับ อันนี้คือเป็น ผัดไทย EP แรก
ใช่
ที่ได้กินนะ
เราไม่เคยกินผัดไทยเลย
เราไม่ได้กินผัดไทยเลย อันนี้พอดีแวะ ขับผ่านกำลังจะกลับบ้านนะ ก็เลยแบบ เฮ้ย สักหน่อยไม่เล่า
เออ ทำไมคนเยอะจังอะไรเงี้ย
ดูเส้นสิครับ
บีบมะนาวยัง
โอ้ ยังไม่บีบ
มันปรุงเลยใช่ป่ะ
ยังไม่ปรุงเลย เอาแบบที่พี่เขาปรุงมาเลย
เฮ้ยร้อนเปล่า
ร้อน
มือกูเป่ากันนะ
นี่ไง
รู้เรื่องนะ
เอาอยู่ดูนะครับทุกคน ดูจากสภาพเส้นแล้ว ผมว่าน่าจะเหนียวแน่นหนึบอะ
เฮ้ยร้อนเปล่า ยักหัวนี่คืออะไร ร้อน
ร้อนอยู่แต่เส้นไม่งโคตรดีเลยอืมเส้นมันหนึบมาก
นี่ยังไม่ปรุงเลยใช่ปะ
ยังไม่ปรุง รสชาติมันพอดีแล้วอะ
ปกติชอบกินผัดไทยไหม
ผมเหรอ ก็ถ้าเบื่อเบื่อก็มีไปกินบ้างแต่แบบไม่ได้แบบกินบ่อยอะแต่พี่อะชอบกินหอยทอดนี่
ใช่ พี่ชอบกินหอยทอด
รอบหน้าพี่ต้องลองนะ แต่นี่คือแบบเขาปรุงมามันรสชาติกลางๆพอดี
วันนี้พี่อิ่มแล้วเดี๋ยวรอบหน้าเรามาซ้ำหอยทอดน่าจะอร่อยอยู่นะ
นี่ อืม
ไม่ปรุงเลยเหรอบีบมะนาวหน่อยไหมไม่งกเลยอะผัก
ให้มาเต็มเลยอ่ะ
ใช่โอ้ให้กุ้ยช่าย
ผมว่าไม่ใช่หัวปีสองอืมอืมโคตรกรอบเลยอ่ะได้เสียงป่ะ
ให้หัวปีถั่วงอกมาแบบ ได้ยิน
ให้แบบไม่ห่วงเลยทำให้ลองก่อน
ไม่ไหว
คำหนึ่งคำหนึ่งคำหนึ่งเป็นไง
อืมนุ่มมาก
เหนียวแน่นหนึบนะนุ่มจัด
อืมไม่ต้องปรุงเลยอะ
แต่ถ้าใคร
ตอนนี้เขาทำอะเขาใส่พริก
ใส่ที่ใส่น้ำตาล
ใส่ถั่วน้ำตาลมาให้แล้ว
แต่ถ้าใครชอบแบบเปรี้ยวๆหน่อยก็มีมะนาวสักหน่อยอ๋อมีกุ้งให้ตัวเบนเริ่มเลยนะ
อืม
กุ้งเบนเริ่มเลยนะ แล้วก็มีปลาหมึกด้วยนะ
ทะเลเขาใส่กุ้งกับปลาหมึก
มีกุ้งปลาปลาหมึกสอง มีกุ้งแห้งให้ด้วย อื้อหือ
ที่เราดูป้ายผัดไทยทะเลเท่าไหร่ผัดไทยธรรมดาเท่าไหร่ เริ่มต้นเท่าไหร่
ธรรมดาห้าสิบ
เริ่มต้นห้าสิบใช่ป่ะ
ทะเลเจ็ดสิบก็สำหรับใครอยู่แบบละแวกเนี้ย อยากกินผัดไทยหอยทอด เส้นนี้ที่เราขับมามีร้านเดียวนะ
ใช่
ตรงเนี้ย
เส้นประชาราษฎร์น่าจะมีผัดไทยหอยทอดแค่ร้านเดียว
ใช่
ร้านอื่นไม่มีเลย ส่วนมากจะมีแต่ก๋วยเตี๋ยว
จากแยก
อาหารตามสั่ง
ติวานนท์มานะ
ใช่
ที่จะไปทางท่านนท์ก็เห็นร้านนี้นะครับ หน้าไชยสงวน มาลองกินกันได้เลย
ร้านเปิด
สี่โมง ถึงประมาณสี่ทุ่มใช่ปะ
สี่โมงครึ่งถึงสามทุ่ม
อ่า หยุดวันอาทิตย์
หยุด หยุดวันอาทิตย์ใช่
มาลองตำกันได้นะครับ อืม
ถ้ามาจากท่ามนนท์ก็อยู่ก่อนถึงประชประชาราษฎร์ซอยสิบหก
ดีเหรอ
จริงก็ถือว่าอร่อยเลย เพราะว่าไม่ต้องปรุงแล้วอะ
ไม่ปรุงเลยอะ
เส้นก็โอเค
ปลาหมึกโคตรหนึบปลาหมึกไม่ใช่ปลาหมึกกะโหลกกะลานะครับปลาหมึกหนึบเลยหมึกกุ้งอื้อหือจัดไปดีมาก
พี่ตักให้กี่แก้ว
สองครับ
แก้วน่ารัก
เอาเลยโอเค
ขอบคุณครับ
อร่อย
ของน้องอยู่ช่องไหนครับ
ชื่อช่อง rdee channel ครับ
อาดี channel
ผมเพิ่งทำช่องกันครับ
ที่มาตัด
คนติดตามยังไม่เยอะ
เข้าไปดูได้ได้
ขายผ่านมาผ่านไปก็มา
ครับผม
ลองทานกันได้เลยนะครับ ร้านอาหารข้างทางแต่รสชาตินะครับภัตตาคารเลย มาลองกินกันดูได้เลยนะครับเพื่อนๆให้เยอะด้วยหมดชามนี้ก็อิ่มถึงพรุ่งนี้เช้าอ่ะเอาไปกุ้ง
ไม่ไหว
ลองดูอร่อย
อิ่มเอาเลยวันเนี้ยวันนี้ยอม
อืม ไม่ยอม
ไม่ไหว
อย่าไปยอม
กินไม่ไหวแล้ววันเนี้ย
ต้องสู้ถึงจะชนะ
เอาเลยพี่ ปิดเลย
อุ้ย
กินทั้งตัวเลยเหรอ
เขาแกะมาแล้ว
ก็เดี๋ยว กินผัดไทยต้องกินทั้งตัวเลย
เขาแกะมาแล้วสำหรับใครที่เป็นสายผัดไทยหอยทอดนะครับ อยู่ย่านติวานนท์ท่าน้ำนนท์นะครับ ก็สามารถแวะมากินได้นะครับ ผัดไทยหน้าร้านไทยสงวนเปิดทุกวันใช่ไหมวันอาทิตย์นะครับ มากินกันได้เลยรับรองว่าอร่อยเด็ด แน่นอนไม่ผิดหวัง เส้นเหนียวแน่นหนึบนะครับตาม EP นี้ พอก่อนเพียงเท่านี้ EP หน้าจะพาไปกินอะไรอย่าลืมติดตามพวกเรานะครับ ทางช่อง RD YouTube และ Facebook RD เช่นเดียวกันนะจ๊ะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะจ๊ะสำหรับคลิปนี้ไปก่อนจ้า สวัสดีครับ